ชมคะปัจจุบันเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ เริ่มจะฟื้นตัวหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วหลายๆประเทศก็ปรับนโยบายเพื่อให้อยู่กับมันได้มากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือการขาดแคลนแรงงานในหลายภาคธุรกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมบริการ หรืออาชีพที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ คุณทิพย์ตะวันจู่ๆมาพูดถึงปัญหานี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วแก้กันยังไงคะ
จริงๆแล้วหลายประเทศนะคะเขาก็ต้องพยายามหามาตรการต่างๆมาจูงใจค่ะแรงงานต่างชาติเพื่อให้เข้ามาทำงานในประเทศนั้นๆในภาคธุรกิจที่มีการขาดแคลนนะคะอย่างที่คุณบอกเอาไว้อะค่ะนอกคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะแรงงานนะคะที่มีฝีมือหรือว่ามีทักษะสูงเนี่ยต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลกค่ะดังนั้นแต่ละประเทศค่ะจึงมักจะงัดเอามาตรการต่างๆนานาออกมาใช้นะคะเพื่อดึงดูดแรงงานกลุ่มนี้เข้ามาทำงานในประเทศโดยเฉพาะในยุคหลังโควิด สิบเก้า ที่เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มฟื้นตัวค่ะแล้วก็ธุรกิจต่างๆเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ โดยสิงคโปร์นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่เผชิญกับการขาดแคลนแรงงานเนื่องจากมีการบังคับใช้มาตรการเข้มงวดนะคะในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยมองว่าประเทศนี้อาจจะไม่เหมาะกับการทำงานอีกต่อไปค่ะแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศของตัวเองหรือว่าไปทำงานในประเทศอื่นๆที่มีข้อจำกัดน้อยกว่านี้แทนนะคะโดยข้อมูลจากกระทรวงแรงงานสิงคโปร์ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะคะเป็นตัวเลขแรงงานต่างชาติในประเทศค่ะเขายกเว้นแรงงานในภาคของการก่อสร้างประมงอู่ต่อเรือแล้วก็กลุ่มที่เป็นแม่บ้านรับจ้างในครัวเรือนค่ะตัวเลขนี้นะคะจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า แรงงานในกลุ่มนี้เขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะลดลงมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนในปีแรกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดค่ะและตัวเลขนี้ก็ลดลงไปอีกเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ที่ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากนักคนก็เลยกลายเป็นทรัพยากรสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะคะซึ่งรัฐบาลก็ทราบในเรื่องนี้ดีจึงพยายามที่จะออกมาตรการเพื่อหาแรงงานมาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปหนึ่งในวิธีจูงใจค่ะก็คือการทำให้การมาทำงานในสิงคโปร์ง่ายขึ้นแล้วก็ดึงดูดใจมากขึ้นสำหรับแรงงานทักษะสูงค่ะโดยนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมชาวต่างชาติที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ สามหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าอย่างน้อย เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทค่ะจะสามารถยื่นขอวีซ่าทำงานประเภทพิเศษได้วีซ่าประเภทนี้มีอายุ ห้า ปีด้วยกันนะคะอนุญาตให้คุณทำงานได้หลายบริษัทพร้อมๆกันด้วยค่ะแล้วก็ถ้าคุณมีคู่สมรสสามารถพาคู่สมรสมาทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาตรการจูงใจทางด้านวีซ่าเช่นนี้เองค่ะถือเป็นดาบสองคมนะคะโดยนับตั้งแต่รัฐบาลประกาศเกี่ยวกับรายละเอียดวีซ่าประเภทนี้เมื่อปลายเดือนที่แล้วชาวสิงคโปร์จำนวนหนึ่งค่ะออกมาแสดงความไม่พอใจนะคะเพราะว่าเขามองว่ามาตรการนี้จะทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาแย่งงานดีๆที่จ่ายเงินเดือนสูงๆไปจากมือของคนสิงคโปร์ค่ะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวส่งผลให้เมื่อวานนี้รัฐมนตรีแรงงานต้องออกโรงนะคะปกป้องนโยบายนี้แล้วก็ชี้ถึงความจำเป็นในการจัดหาแรงงานที่มีทักษะสูงเข้ามาช่วยพัฒนาภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของประเทศค่ะรวมทั้งย้ำว่ารัฐบาลจะดำเนินมาตรการแบบสมดุลแล้วก็จะไม่ให้ชาวสิงคโปร์ได้รับผลกระทบค่ะ แรงงานทักษะสูงเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะดังนั้นการแข่งขันเพื่อดึงตัวแรงงานกลุ่มนี้จึงเป็นไปอย่างดุเดือดทั่วโลกค่ะอังกฤษถือเป็นประเทศหนึ่งที่พยายามสรรหามาตรการจูงใจมากมายล่าสุดน่าสนใจค่ะ กลางปีค่ะเพิ่งประกาศเปิดตัววีซ่าประเภทใหม่ออกให้เฉพาะกับเด็กจบใหม่นะคะที่ยังไม่มีงานทำเท่านั้นโดยคุณค่ะจะต้องเพิ่งเรียนจบชั้นปริญญาตรีโทหรือว่าเอกไม่เกินห้าปีนะคะขณะที่วีซ่าเนี่ยจะมีอายุ สองถึงสาม ปีด้วยกันค่ะขึ้นอยู่กับวุฒิการศึกษาแต่จุดสำคัญนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะจบมหาวิทยาลัยที่ไหนก็ไปขอวีซ่าประเภทนี้ได้ค่ะเขาบอกว่าเขากำหนดเลยว่าจะต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับท็อปห้าสิบของโลกเท่านั้นซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปเปิดดูมหาวิทยาลัยเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาแคนาดายุโรปจีนญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ ถ้าหันมาดูในประเด็นที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือออสเตรเลียค่ะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่แรงงานต่างชาติเนี่ยหนีออกไปเยอะค่ะเพราะว่ามาตรการควบคุมพรมแดนช่วงของโควิด สิบเก้า ดังนั้นตอนนี้ผ่อนคลายมาตรการหมดแล้วออสเตรเลียก็ต้องดึงแรงงานกลับมานะคะ ล่าสุดรัฐมนตรีมหาดไทยประกาศปรับเพิ่มเพดานรับแรงงานต่างชาติเข้ามาในประเทศค่ะจากเดิมเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะเพิ่มเป็นเกือบ สองแสน คนโดยเขาหวังให้แรงงานที่มีฝีมือกลุ่มนี้ช่วยบรรเทาผลกระทบจากการขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะในภาคสาธารณสุขค่ะ มาตรการด้านวีซ่าถือเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆเครื่องมือจูงใจเท่านั้นนะคะแต่ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ใครอยากไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็ต้องดูก่อนเป็นอันดับแรกค่ะซึ่งถ้ายุ่งยากหลายคนก็ถอดใจนะคะหรือว่าเปลี่ยนประเทศไปค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าแรงงานกลุ่มนี้เขามีทางเลือกค่อนข้างเยอะนะคะคุณเชื้อชะตาคุณพรวดีคะบ้านเราก็มีวีซ่าคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะชื่อว่า Smart Visa ค่ะซึ่งเขาก็ออกมาเพื่อมุ่งเน้นที่จะดึงผู้เชี่ยวชาญในด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาทำงานในประเทศไทยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ